เฮ้ยนั่นเปิดตาอะไรขี้โกง ไปไหนไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะอย่าทะเลาะดิ
โอ้ยอะไรวะ
โหหมีแค่นิดเดียวเองแค่นิดเดียวเอง
โอ้ยเอ้ย
แค่นี้อ่อนแอแล้วเหรอวะ
ได้แกล้งมาใช่ไหมแกล้งมาแกล้งกลับไม่โกง กล้ามาเนี่ยดิ
อะไรของนายอีกแล้ว วนอยู่นั่นแหละ
เล่นเกมกันดีกว่าเขาเรียกว่า challenge
เกมอะไรอีก
มาแข่งกัน ปิดตาใครตีได้20 ครั้งก่อนก็ชนะไปเอาปะล่ะ
อ๋อปิดตาตีเพื่อนแล้วนะ easy easy สบาย
พร้อมยังวะ
พร้อมอยู่นะแต่ทำไมพ่อปิดตาต้องสีชมพูด้วยวะมันเบ้าเกินเปล่าวะ
ไม่เหมาะกับนายอยู่แล้วไอ้หน้าอ่อน
ได้พูดมาดูตัวเองเลยนะเราอ่ะ เฮ้ยนั่นเปิดตาอะไรขี้โกง
เอาไปแล้ววะ โอ้ยไอ้กาโคตรวัดเลยว่ะ
โอ้ยเล่นเกมอยู่พอดีเลยเจอแน่
ใครลูกขาววะ โอ้ย อะไรวะ
โอ้ คนอย่างเยอะไม่คิดว่าจะมีคนเยอะแบบนี้
ออสการ์ เฮ้ยกาเฮ้ย
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วอย่าโอ้ยเจ็บ
แกทำเหมือนฉันเนี่ยเหรอ
พอแล้ว ไม่โดนไปวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาขึ้นมาดีกว่า เฮ้ย กว่าจะหนีหมีได้ แต่ยังไงกูได้ล้างแค้นมาแค่ ครั้งเดียว มันเอาคืนเท่าไหร่ดอกนี่ ขนก็งอกได้ เสียงอะไรวะคุ้นๆเหมือนลิงเทสเลยวะ เสียงอะไรวะ
ได้เวลาเอาคืนแล้วเอสก้าเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เมย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 ไปไหนไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่ามาทำทำไมวะ
เฮ้ยแกน่าจะทำฉันก่อน
แกนั่นแหละ เฮ้ย โอ้ย โอ้ ไปไหน มาดิวะ
อะไรของแกว่าตามมาอยู่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เป็นอะไรกันวะทะเลาะเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็มันแกล้งฉันก่อนนะ
โอ้ยใจเย็นดิ
กูมันน่ะแกล้งเราก่อน
แกล้งอะไรกันวะ
ไอ้ก้าต่างหากที่เริ่มก่อนอะ
ตอนแรกอะเราแกล้งมันก็จริงแต่มันอะทำเราต้องสองรอบเลยนะ
มันก็ต้องเอาคืนเป็นธรรมดาป่ะแค้นน่ะต้องชำระ
โกงไง เห็นบอกว่าปิดตาแต่นายนั่นเปิดตาเฉยอะ
แกนั่นแหละผิด
แกแหละผิด
แกนั่นแหละผิด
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 เอาไหมล่ะ
เอามาล่ะ
เฮ้ยพอแล้วฉันอะหันจนไม่คอแล้วเว้ยโอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ยุ่งทำไมวะ
อยู่ได้แล้วเว้ย เนี่ยพวกเองรู้ปะห้องเราอะแทบไม่มีใครแล้วอยู่ทะเลาะได้ปะก็มีอยู่แค่นี้ อีกไม่กี่วันอะก็มาชิมแล้วรู้ปะ พวกนายลองนึกถึงดิวันที่เราอยู่ด้วยกันอะ พวกนายลองนึกดิวะถึงเราจะอยู่ด้วยกันบางทีเราก็ทะเลาะกันแต่สุดท้ายอะเราก็คือเพื่อนกันนะเว้ย ต่อไปอ่ะพวกเราทุกคนก็ต้องแยกแยะไปเติบโตไม่รู้ว่าจะได้มาอยู่กันแบบนี้หรือเปล่า เฮ้ย พวกนายอ่ะเข้าใจปะ เฮ้ยได้ผลว่ะไอ้สองคนเนี้ยไม่ทะเลาะกันละ อ่ะพวกนายกอดกันจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิม ไม่แปลกๆวะ
โดนรักนอนนะพูด
ก่อนแรงทำไมวะ
นายเริ่มก่อน
นายก่อนแรงก่อนเองแม่
มาดิมาดิ
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยอย่าทะเลาะดิเฮ้ย เอ้า เฮ้ยอะไรวะโอ้โหไอ้สองตัวนี้ไม่ไหวเลยว่ะ เฮ้ยอะไรวะอย่าทะเลาะดิ
เฮ้ยยุ่งทำไมวะ
เฮ้ยเตะพวกเราเหรอวะ
จริงวะนั่นแต่พวกเราทำไมวะเฮ้ยลุกมาเลย
เฮ้ยลุกมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ยโอ้ยไม่น่ายุ่งลงมาเลยวะ
เนี่ย
เอ้ย
หนึ่งสองเริ่ม ซึ้งซึ้งหมีมาซึ้งซึ้งเร็ว
ไม่สุกนี้
ต่อไปอ่ะพวกเราก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตไม่รู้ว่าจะกลับได้อยู่ไม่รู้ว่าจะกลับไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอยู่กันแบบนี้หรือเปล่าเริ่ม
ต่อไปอ่ะพวกเราก็ย้ายไป
แล้วก็ไอ้นี่มองหน้าไอ้ซึ้งๆเริ่ม แล้วไม่ดีๆค่ะแล้วมึงจะต่อยเขาแล้วเริ่ม อย่ายิ้มเก็บจมูกไว้ด้วยอย่าให้มันบานออกมาไอ้หมี